ไปทำงานได้เลยอืมวันนี้วันเสาร์วันหนึ่งครอบครัวทำกับข้าวยากกินกัน
แล้วไง ทำอะไรอ่ะ
อืมต้องทำงานก่อน
ผักกาดดองผัดไข่
อาจิ
ไปทำเลยถ้าทำงาน
ไปด้วยกันทำด้วยกันทุกเลย สับให้โดน
เมนูโปรดคุณย่า ใส่ไข่ ใส่ผักกาดดองโรซ่า
ไม่มีน้ำตาลนะใช่ใช่ไป
พอยัง
ซีอิ๊วขาว
ซอสหอยนางรมเหรอ เค็มเหรอ
เต็ม
บอกกำลังดีไง อืมแสดง
ผักกาดดองมันก็เค็มแล้วก็กรอบแล้วก็หวานแต่ย่าว่าเอาไปต้มจะอร่อยกว่า โอเค ผักเขากรอบดีแล้วดูสะอาดนะย่าย่าจะผัดให้
เพราะทุกจานมีเรื่องราว
โรซ่าเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว